ไปค่ะ เราไปโรงเรียนคลิตี้ล่างกันนะคะทุกคน ให้ดูรถนะคะ นี่คลิตี้ล่างไปง่ายไหม นี่ค่ะ ไปได้ทุกรูปแบบเลยนะคะสำหรับรถเข้าที่โรงเรียนคลิตี้ล่าง นี่ค่ะ เรานัดกันไว้ตรงนี้นะคะ
เจ็ตสกี
นี่ค่ะ รถตู้ก็มีค่ะ ไปง่ายไปได้ค่ะคลิตี้ล่าง ใครอยากจะเข้าไปแจกขนมเด็กๆที่โรงเรียนไปได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ เราเจอกันหรือยังยังเหรอ
ไปนะคะ นี่ขบวนของ เรานะคะ ทีมติ๊กบางใหญ่ค่ะ จะไปเลี้ยงเด็กที่โรงเรียนคลิตี้ล่างอันนี้นะคะ มากับผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะ เยอะแยะมากมายเลย นี่นะคะคันแรกก็จะเป็นพี่ติ๊ก นี่นะคะ มากันหลายคันหลายขบวนเลย นี่ค่ะ หายไปกันเยอะเลย มาค่ะ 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 สดได้ ทีละคัน ยังมีอีก ยังมีอีก หลายคันอยู่ หลายคันอยู่ โอเค ไปต่อ โอ้ เร็วเร็ว
ไปเลยกัน รอนานแล้วเนี่ย ไอ้เส้นขาดแล้ว
ไป แล้วเราก็ถึงที่โรงเรียนคลิตี้ล่างแล้วค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศยามเย็นนะคะ เรามากันถึงช่วงบ่ายแก่ๆเอง อากาศก็ดีแล้ว นี่ เดี๋ยวเราจะมาเลี้ยงเด็กกันข้างล่างตรงนี้นะคะ ตรงนี้ลานกว้างๆตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นโรงอาหารของโรงเรียนเขา เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาเลี้ยงเด็กกันตรงนี้นะ อากาศดีมาก ตอนนี้เราก็เริ่มทยอยเอาของที่มาแจกเด็กกันนะเข้ามาเก็บตรงนี้นะคะ พรุ่งนี้จะทำการแจกแล้วค่ะ ขอบอกทุกคน ของเยอะแยะมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นขนมของใช้ของเล่นต่างๆ ดูสิคะ เพียบเลยอะ เยอะมากๆ นี่ค่ะ ขนมของเล่น เสื้อผ้ารองเท้านะคะ มีรองเท้าด้วย มีเสื้อผ้าด้วย จะเอามาให้น้องๆกัน แล้วก็จะมีจักรยานอยู่ 2-3 คันค่ะ มาเพิ่มอีกแล้วค่ะ ดูค่ะ เยอะมาก พี่ๆเขามาก็เอามารวมกันตรงนี้นะคะ ตอนนี้กองเป็นภูเขาเลยค่ะ เยอะมากๆ เดินทางกันมาเหนื่อยค่ะ คืนนี้ขอสนุกกันนิดนึงนะคะ สร้างความสัมพันธ์กันพรุ่งนี้เราจะแจกขนมกันแต่เช้า ขอพักเหนื่อยพักผ่อนหย่อนใจกันหน่อยค่ะ
เปิดมาก็เห็นลืมได้ ต้องการอะไรหรือเปล่า ทำเป็นว่าถึงรู้เปล่าฉันว่าฉันเดาใจเธอไม่คิดนะ มาทำแบบนี้ไม่น่าไว้ใจ เธอต้องการอะไรจากฉัน เท่าที่เห็นก็คงพอรู้ทันเธอมีแผนการ แววตามันฟ้อง รู้นะ ฉันรู้นะ ว่าเธอนั้นคิดอะไรอยู่ แววตามีเลสในหัวใจเธอคิดอะไรอยู่ รู้นะ ฉันรู้นะ ว่าเธอนั้นคิดอะไรอยู่ แววตามีเลสในหัวใจเธอคิดอะไรอยู่ หนึ่งรอบขอบคุณเจ้าของรางวัลขอบคุณครับขอบคุณครับ เย่ๆหนึ่งชุดนะครับ